สวัสดีนะครับผม อยู่กับ พี่ ริงนะครับ แจ็คดอสัน <laughs> นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ก็มีล้อเหล็กมาขายนะครับ ท่านใดต้องการนะครับ นี่นะเป็นวงขนาด28นะครับ ตั้ง11ใบ5นิ้วนะครับใบเว้านะนี่นะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวผมนับ2 4 6 8 10 12 14 16 16ใบนะครับผม วงเดิมเป็นของบางนานะครับ เดี๋ยวผมดูให้ เช็คสภาพให้นะครับกำอะไรก็ไม่มีแตกนะครับ โอเคนะ เพิ่งไปตั้งใบมาใหม่แล้ว ย่ำนาได้2คราวนะครับเขาไม่ได้ล้างนะครับนี่นะ ใบก็ เต็มๆเลยนะนี่นะครับไม่มีล้มนะครับ โอเคนะฝั่งนี้ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดสงการ ต้องการนะครับหรือว่าสนใจเดี๋ยว ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ โอ้ไม่ใช่ทักมาหาผมว่าขอเบอร์นะครับเอากันนั้นดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่า ทิ้งเบอร์โทรให้ เจ้าของรถเนี่ย เดี๋ยว มันจะเกิดการโทรไปวุ่นวายนะเพราะว่าขายล้อเหล็กแค่ล้อเดียวนะแล้วก็คนโทรมาเยอะนะครับ เอาเป็นว่าแบบนั้นเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะหรือ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook พี่ลิงนี่เองนะครับทักมาหาพี่ลิงได้ ผมดูก่อน ก็ไม่แตกนะครับไม่มีอะไรแตกนะ ใบเต็มนะครับใช้งานได้2คราว ขาย 3,500นะครับผม ของอยู่ที่ บึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ต้องมาเอาเองนะครับเดี๋ยว ไปถามเขาก่อน อาจจะต้อง มาเอาเองนะครับ ใช่ไหมมาเอาเองปะ มาเอาเองเนาะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ายังไงก็เดี๋ยวผมจะเอา Facebook ของพี่ลิงไว้ให้นะครับ กำลังสร้าง เนี่ยทีมงาน พี่แจ็ค
แท่นขึ้นมา
ลืมหมดละ เนี่ยทีมงาน จำได้แต่พี่แจ็คดอสันคนเดียว <laughs> อันนี้เป็นบางนานะครับกำลังขึ้นบางโคนนะครับ อันนี้ทำกันเองหรือว่าจ้างเนี่ย ทำกันเองเหรอ หมดเยอะกว่าจ้างเขาใช่ไหม
ไอหมดเยอะ
<laughs> ไหนจะค่าเบียร์ค่าเครื่องดื่มอะไรอีกนะครับทั้งค่าเหล็กค่าอะไร ค่าแรง <laughs> ค่าแรงไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> เราไม่ได้ออกจากบ้าน เราอยู่ในบ้าน
แล้วสั่งข้างหลังดีกว่า
อันนี้ก็ สร้างขุบนะครับ
เคยจัดเลย นี่รอดนี่ดิ
เลาะใบเก่าออกอ๋อ ใช่ไหมพี่ภูมิ
ครับ
เอาใบเก่ามาตั้งใหม่เหรอ
ใบเก่าตั้งใหม่
ใบในลูกมันนี่นะ
ใช่
อ๋อ อันนี้มันก็จะเว้าเป็นตัววีนะครับเนี่ย เหมือนกับพวกขุบนกขุบปืนใหญ่คู่นะครับเดี๋ยวนี้ทรงก็จะเป็นตัววีนะครับอย่างกันนี้นะครับ
มีปะ
เอาพี่โจ๊กไปไหน
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
นี่นะครับอันนี้ก็
พี่โจ๊กไปไหน
เจาะรู
เอาเขาขี่รถไปไหนไม่รู้อะ
ใส่น็อต
สร้าง คานนะครับขึ้นมาใหม่นะครับ
เครื่องแบบเนี้ยแบบไอ้บอลข้างล่าง
อันนี้ก็เป็นเหล็กรางหน้าสอง แล้วก็ตอนนี้เป็นเหล็กกล่อง
เนี่ยเจาะเนี่ยเชื่อมติดเนี่ยแล้วก็เจาะรูนี่
โอ้ยังร้อน
โอเคได้แล้วนะ
โอ้เหล็กกล่องอย่างหนาเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องเรื่องมาก เจาะน็อตเบอร์19มีไหม
เหล็กกล่องก็หน้าสองนะครับ
เอาเบอร์17
อันนี้ของใครเนี่ยขุบนะ
ผมว่า
อ๋อของพี่ลิง
ผมเอาขาคำลอก
นี่เราจะถามว่า NC 131เนี่ยแกะกล่องมาเท่าไหร่นะ
มือสองพี่
อ๋อมือสองเหรอ
มือสองบิว
อ๋อ นึกว่าแต่แกะกล่อง เท่าไหร่ไปแกะมาเท่าไหร่
คือตามสภาพมาแล้วก็มาบิวใหม่พี่
คือสีอะไรนี่เราทำเองเหรอ
ใช่
อ๋อ นึกว่าแต่แกะกล่อง นี่นะครับ นี่นะครับ ใหม่มาก ที่แรกนะผมนึกว่าแต่ แกะกล่องมานะครับ มองไม่ออกเลย NC 131นี่นะครับตัวแรงที่ว่าไปแข่งกับช่างหนูนะครับตอนนั้นนะครับ แล้วคราวนี้ที่ว่ามันวิ่งไม่ออกอ่ะรถแกจอดตากฝนไว้นะครับแล้วคราวนี้น้ำมันเข้า ไอดีนะครับจอดไว้นาน แล้วคราวนี้มันก็ ลูกสูบนะครับมันโดนน้ำแล้วมันก็เลย เบรกนะครับตอนนั้นลูกสูบติด ก็เลยรถก็เลยพังไปเลยนะครับตอนนั้น ตัวแรงนะครับ125โอ้โห หัวทิ่มเลย ไปวันนี้ป่ะ แหมชอบท่อเหลือเกิน ท่อทรงนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้รถใครนอเนี่ย
ยายจะตายหยอดเลย มะนาวโหไม่ว่า บ้านพี่มียายตาหยอดใส่หยอดมะนาวพักก็น่าแล้ว
แล้ว พี่แจ็คบางคนอันนี้อันเดิมเหรอเนี่ย
อันนี้มันโกนรอยยางครับ
อ๋อ
ของเขาเนี่ยครับ
ของคันนี้ อ๋อ
โคนวิ่งกับมันหักก็เลยมาทำใหม่
ครับ
ยังไม่ได้ใส่
เอาแบบนี้แหละดีกว่าเนี่ยประหยัดดี ทำง่ายๆนะครับก็มีแค่เหล็ก ตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะ แล้วก็โครงตัวนี้นะครับ งบไม่ถึง100 บาทนะครับบางคนอย่างนี้นะครับ แต่ว่ากันโคลนได้นะครับเวลา วิ่งบนหลังถนนนะครับ มีแต่ตัวแรงทั้งนั้นเลยเนี่ยขนาดรถลากเลยเนี่ย <laughs> นี่104ซุปเปอร์วาว ตอนนี้กึ่งถ่วงมานะครับ ลิม โอเคเนาะ ท่านใดสนใจก็ลองทักมาหาพี่สันได้นะครับสำหรับล้อเหล็กคู่นี้นะครับ 3,500 บาทนะครับต่อรองได้นะครับนิดหน่อย สามารถเข้ามาดูของได้ที่ บึงสามัคคีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร หรือว่า Facebook พี่ลิงนะครับเดี๋ยว ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับว่าต้องการเฟซของคนที่ว่าจะขายนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ โอเคเนาะ ก็ถือว่า สวยๆเลยแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ล้างเท่านั้นเองนะครับผมเช็คดูแล้วก็ไม่มีรอยแตกนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ลองดูได้นะครับ ขนาด16ใบ แล้วก็ตั้ง11นะครับใบ5นะครับใบเว้านะ พร้อมที่ กันฟางนะครับนี่นะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ